คุณเคยหยุดคิดไหมว่า การถวายผลไม้บนโต๊ะบูชานั้น อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตครอบครัว งาน หรือแม้แต่สุขภาพของเราจริงหรือไม่ แม้ว่าการถวายผลไม้ดูเผินๆ จะเป็นเพียงพิธีกรรมที่คุ้นเคยและเรียบง่าย แต่ในมุมมองของธรรมะ ทุกการกระทำ ทุกวัตถุล้วนแฝงไปด้วยพลังงาน และความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งนัก โดยเฉพาะเมื่อนำไปถวายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างโต๊ะบูชา ที่ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่สำหรับวางของไว้บูชา แต่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกของมนุษย์กับโลกแห่งธรรม เป็นที่รวมพลังจิตที่เราส่งออกไปด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม ผลไม้แต่ละลูกที่เราถือขึ้นถวาย จึงไม่ใช่แค่ของสวยงามหรือของอร่อย แต่เป็นเหมือนผู้ส่งสารพลังงาน จากจิตของเราไปยังจักรวาล ผลไม้ที่เต็มไปด้วยพลังงานดี ย่อมส่งเสริมความสงบสุขในบ้าน ในขณะที่ผลไม้ที่แบกรับพลังด้านลบอาจกลายเป็นต้นเหตุให้เกิดความขัดแย้ง ความวุ่นวาย โดยที่เราไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรเลือกผลไม้ด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว แต่ควรเลือกด้วยสติและปัญญา ในพุทธศาสนา โต๊ะบูชาเปรียบเสมือนหน้าต่างที่เชื่อมโยงระหว่างจิตใจของเรา และพลังแห่งจักรวาล เมื่อเรานำผลไม้มาวางบนโต๊ะบูชา เราไม่ได้แค่ถวายวัตถุ แต่เรากำลังส่งเจตนา ความรู้สึก และสภาพจิตของเราออกไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น ผลไม้จึงเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของจิตเราเอง หากเรามีสติ เลือกผลไม้ด้วยความตั้งใจดี ผลนั้นจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบุญที่หยั่งรากในบ้านของเรา เสริมสร้างความสามัคคี ความสงบ และความเจริญ แต่หากเราเลือกอย่างเร่งรีบ เพียงเพราะเห็นว่าสวย ดูดี หรือแค่เคยทำตามๆกันมา โดยไม่ได้พิจารณาด้วยใจที่ตั้งมั่น ผลไม้นั้นอาจกลายเป็นพลังแฝงที่รบกวนสมดุลภายในบ้าน ทำให้เกิดความไม่ราบรื่น ความขัดแย้ง และแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากผลไม้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่เจตนา และสภาพจิตของผู้ถวายด้วย เพราะในโลกแห่งธรรมะไม่มีสิ่งใดเป็นเพียงแค่วัตถุ ทุกสิ่งเกิดขึ้นจากจิตใจ เป็นผลของการกระทำและความคิดที่สะท้อนออกมา ดังนั้นการถวายผลไม้จึงเป็นเหมือนบททดสอบของจิต ว่าเรามีสติพอไหม เราเข้าใจความหมายของสิ่งที่เราทำหรือไม่ และเราถวายด้วยใจบริสุทธิ์เพียงใด บางคนอาจคิดว่าแค่มีผลไม้สวยงาม หรือจัดโต๊ะอย่างอลังการ ก็น่าจะเพียงพอ แต่หากจิตเรายังว้าวุ่น ยังไม่มีความเข้าใจในพลังของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวัง เพราะพลังไม่ได้อยู่ในวัตถุ แต่อยู่ในใจผู้ถวายนั่นเอง ก่อนที่คุณจะวางผลไม้ชิ้นใดบนโต๊ะบูชา ขอให้หยุดสักครู่ ถามใจตัวเองว่า ฉันกำลังถวายด้วยความเข้าใจ หรือแค่ทำไปตามหน้าที่ และผลไม้ชิ้นนี้สื่อถึงพลังงานแบบไหนที่จะส่งต่อให้กับครอบครัวของฉัน เมื่อเรามีสติและความเข้าใจอย่างถ่องแท้ การถวายผลไม้จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข ความสมดุล และความสมในชีวิตประจำวันของเราอย่างแท้จริง มีผลไม้บางชนิดที่เราเห็นเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อพิจารณาในเชิงพลังงานและธรรมะ กลับกลายเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในการนำมาถวายบนโต๊ะบูชา หนึ่งในนั้นคือ กล้วย ผลไม้ที่ดูเรียบง่าย แต่อาจสื่อถึงพลังที่ไม่มั่นคงในชีวิตของผู้ถวาย กล้วยเป็นผลไม้ที่มีเปลือกลื่น เนื้อนิ่ม และมักจะตกจากข้าวได้ง่าย ความลื่นไหลและเปราะบางนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์สองของความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด บางคนอาจจะมองว่ากล้วยเป็นผลไม้แห่งความโชคดี เพราะออกผลเป็นเครือใหญ่ แต่ในทางจิตวิญญาณ การถวายกล้วยอาจเป็นการสื่อสารถึงความลื่นไถลของชีวิต ครอบครัวอาจประสบปัญหาทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ไม่มั่นคง หรือเกิดความไม่ลงรอยกัน โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน ที่สำคัญ กล้วยยังเป็นผลไม้ที่มีความเกี่ยวข้องกับความไม่มั่นคงทางจิตใจในบางวัฒนธรรม โดยเฉพาะเมื่อถวายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือบนหิ้งพระ กล้วยอาจไม่ได้รับการยอมรับว่าเหมาะสม เพราะมีความหมายเชิงลบในแง่ของจิตวิญญาณ การถวายกล้วยจึงไม่ใช่เพียงแค่การวางผลไม้บนโต๊ะ แต่เป็นการส่งพลังที่อาจบั่นทอนความมั่นคงของครอบครัว โดยไม่รู้ตัว ทางเลือกที่เหมาะสมกว่าอาจเป็นผลไม้ที่มีรูปทรงมั่นคง สีสันสดใส และสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างส้ม แอปเปิล หรือมะม่วง ซึ่งล้วนแต่ส่งเสริมพลังแห่งความอบอุ่น ความมั่นคง และความรักในครอบครัวได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งผลไม้ที่ควรพิจารณาหลีกเลี่ยงในการถวายคือแตงโม โดยเฉพาะแตงโมที่มีเนื้อสีแดงสด แม้แตงโมจะเป็นผลไม้ที่ให้ความรู้สึกสดชื่น เย็นสบาย และมีลักษณะกลมกลืน แต่สีแดงสดภายในกลับเป็นสัญลักษณ์สงของพลังงานรุนแรง ความขัดแย้ง และอารมณ์ที่แตกแยก ในทางพุทธศาสนาและความเชื่อทางพลังงาน สีแดงจัดเป็นพลังของธาตุไฟ ที่อาจส่งผลให้เกิดความร้อนรุ่มทางอารมณ์ ทำให้เกิดการโต้เถียง ขาดความอดทน และมีโอกาสนำไปสู่ความไม่สงบในบ้าน ยิ่งเมื่อแตงโมถูกรับรู้ในฐานะ ผลไม้ของการแบ่งแยก ด้วยลักษณะการผ่าแบ่งที่เห็นได้ชัดเจน ตรงนี้เองที่ทำให้มันถูกตีความว่าเป็นผลไม้ที่อาจดึงดูดพลังของความแตกแยก ความห่างเหินระหว่างสมาชิกในบ้าน หรือแม้แต่ปัญหาทางสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ร้อน ความเครียด และความไม่สมดุลภายในจิตใจ หากครอบครัวใดกำลังประสบกับความไม่เข้าใจกัน หรือมีปัญหาภายในไม่ลงรอย การเลือกแตงโมเป็นผลไม้ถวายอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก เพราะเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับพลังลบที่มีอยู่แล้วในบ้าน การเปลี่ยนจากแตงโมสีแดงเป็นผลไม้อื่น เช่น ส้มที่มีสีเหลืองทองอันอ่อนโยน หรือแอปเปิลแดงที่ให้พลังแห่งความรัก และความอบอุ่น จะช่วยสร้างสมดุลให้กับพลังงานในบ้าน ทำให้บรรยากาศภายในสงบร่มเย็น และนำไปสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้นระหว่างกันในครอบครัว เพราะการถวายผลไม้ไม่ใช่เพียงการเลือกของที่ดูดี แต่คือการสื่อสารพลังงานจากจิตถึงจิต และแตงโมแม้จะอร่อยสดชื่น แต่ในมิติแห่งพลังงานแล้ว อาจไม่เหมาะกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการความสงบและกลมกลืนอย่างแท้จริง ในบรรดาผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงในการถวายบนโต๊ะบูชา พริกแดง อาจดูเหมือนไม่ใช่ผลไม้ในความหมายดั้งเดิม แต่ในหลายครอบครัวมักมีการนำพริกแดง หรือพริกชี้ฟ้าแดงมาใช้ประกอบในพานเครื่องไหว เพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งสวยงาม สีสด และมีพลังอย่างไรก็ตาม การนำพริกแดงมาถวายในพิธีกรรมหรือวางไว้บนโต๊ะบูชานั้น กลับมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ พริกแดงมีสีสันจัดจ้าน กลิ่นฉุน และรสชาติเผ็ดร้อนรุนแรง ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงพลังของอารมณ์ที่รุนแรง ความเร่าร้อน และการขาดความยับยั้งชั่งใจ ในทางพุทธศาสนาและความเชื่อด้านจิตวิญญาณ พริกแดงจึงมักถูกเชื่อมโยงกับวจีกรรม หรือกรรมทางวาจา ซึ่งหมายถึงการใช้คำพูดในทางที่ไม่ดี การพูดด้วยความโกรธ ความเกลียด หรือการกล่าวร้ายผู้อื่น โดยเฉพาะในครอบครัว การมีพริกแดงบนโต๊ะบูชา อาจเป็นการดึงดูดพลังของการทะเลาะ การเข้าใจผิด และการใช้คำพูดทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ พลังของพริกยังสามารถกระตุ้นความรู้สึกตื่นตัวที่เกินพอดี ทำให้จิตใจไม่สงบ และนำไปสู่ความเครียด ความไม่อดทน หรือแม้แต่ความร้อนรุ่มในความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัว พริกแดงจึงไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์สอนของอาหารรสจัด แต่ยังเป็นตัวแทนของพลังงานที่ไม่สมดุล ซึ่งอาจขัดขวางการสร้างสมาธิ ความสงบ และสภาวะทางจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งควรมีในขณะถวายสิ่งของบนโต๊ะบูชา การเลือกใช้ผลไม้อื่นที่ให้พลังงานเย็น เช่นแอปเปิลเขียว หรือส้มเขียวหวาน อาจช่วยส่งเสริมบรรยากาศแห่งความรัก ความเข้าใจ และความเย็นใจในครอบครัวได้มากกว่า และยังสอดคล้องกับหลักแห่งความเมตตา และการให้อภัยตามแนวทางของพุทธศาสนา ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่หลายคนอาจคาด ไม่ถึงว่าไม่ควรนำมาถวายบนโต๊ะบูชาคือ ลูกพีหรือลูกท้อ แม้จะดูงดงาม สีชมพูอ่อนหวาน และมีความหมายดีในบางวัฒนธรรมตะวันออกเกี่ยวกับอายุยืนและความงดงาม แต่ในอีกมุมหนึ่ง ลูกพีจะกลับเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานของความเปลี่ยวเหงา และความห่างเหิน ด้วยรูปทรงที่กลมมนคล้ายหัวใจ แต่กลับมีรอยแยกตรงกลาง และสีสันที่สื่อถึงอารมณ์อ่อนไหว ลูกพีจึงมักสะท้อนพลังของความโดดเดี่ยว ความเศร้าซึม และความเปราะบางในความสัมพันธ์ ยิ่งเมื่อนำมาถวายบนโต๊ะบูชาที่ควรเป็นพื้นที่ของพลังบวกและการรวมใจ ลูกพีชกลับอาจส่งสัญญาณของการขาดความกลมเกลียวในครอบครัว และส่งผลต่อพลังชีวิตของผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน นอกจากนี้ บางแนวทางในพระพุทธศาสนายังแนะนำว่า ผลไม้บางประเภทที่เกี่ยวข้องกับความเย้ายวนใจ หรือความอ่อนแอทางจิตใจ ไม่ควรถูกนำมาถวายต่อพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะทำให้พลังของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นอ่อนแรง และไม่สามารถส่งพลังบวกคืน กลับไปยังผู้ถวายได้อย่างเต็มที่ แม้ลูกพีจะมีรสชาติหวาน กลิ่นหอม และหน้าตาน่ารับประทาน แต่การถวายในพิธีกรรมหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อาจไม่ใช่การเลือกที่เหมาะสมในแง่ของพลังงานที่ส่งออกไป เพราะแทนที่จะเป็นพลังของความสุข ความรัก และความมั่นคง ลูกพีชาอาจจะกลายเป็นพลังของความไม่มั่นใจ ความไม่แน่นอน และการขาดความเข้าใจภายในครอบครัว หากเราต้องการส่งผ่านพลังงานที่ส่งเย็นใจ และรวมพลังให้กับบ้าน การเลือกผลไม้ที่มั่นคง กลมกลืน และมีความหมายที่สื่อถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เช่นแอปเปิลแดง ส้ม หรือมะม่วง จะเหมาะสมกว่าในการวางบนโต๊ะบูชา เพื่อให้การไหว้กลายเป็นสื่อแห่งการเยียวยา ไม่ใช่การดึงพลังที่เราไม่ต้องการเข้ามาสู่ชีวิตของเราเอง ในหมู่ผลไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทุเรียน ถือเป็นผลไม้ที่ทั้งคนรักและคนไม่ชอบต่างมีความคิดเห็นสุดเข้า ด้วยกลิ่นที่แรงเนื้อสัมผัสที่นุ่ม และรูปลักษณ์ภายนอกที่เต็มไปด้วยหนามแหลม ทุเรียนจึงกลายเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยความสุดโต่งทั้งในด้านรสชาติและพลังงาน ในทางพุทธศาสนาและศาสตร์แห่งพลังงาน ทุเรียนไม่ได้เป็นเพียงอาหาร หากยังเป็นสัญลักษณ์สองของพลังที่ซับซ้อน หนักแน่น และในบางกรณีก็ยากจะควบคุมได้ เมื่อพิจารณาจากมิติของพลังงาน ทุเรียนถูกมองว่าเป็นผลไม้ที่มี พลังของอารมณ์ที่อัดอั้น และความอึดอัดที่ยังไม่ได้ปลดปล่อย กลิ่นของมัน แม้จะหอมสำหรับบางคน แต่ก็เป็นกลิ่นที่หนักแน่น และก่อให้เกิดปฏิกิริยาแรงในใจผู้คนหลายกลุ่ม ความหนักแน่นนี้ในทางพลังงาน อาจก่อให้เกิดบรรยากาศที่ทึบตัน ไม่ปลอดโปร่ง และอาจขัดขวางกระแสพลังบวกที่ควรไหลเวียนในบ้าน โดยเฉพาะเมื่อนำมาถวายบนโต๊ะบูชา ซึ่งควรเป็นพื้นที่ของพลังบริสุทธิ์ ความเบาสบาย และความสงบ ทุเรียนจึงอาจไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสม เพราะมันอาจดึงเอาความรู้สึกกดดัน ความเคร่งเครียด และความไม่เปิดใจเข้ามาสู่บรรยากาศในบ้าน อีกทั้งหนามแหลมของมันยังเป็นสัญลักษณ์ของการปิดกั้น ไม่เปิดรับ และอาจสะท้อนพลังของการปะทะ แทนที่จะเป็นพลังของความรัก และการเยียวยา หากเราต้องการมอบสิ่งดีๆ ให้กับบ้านผ่านการถวายผลไม้ การเลือกผลไม้ที่มีกลิ่นหอมเบา สีสันสดใส และเปลือกที่เรียบเนียน จะช่วยส่งเสริมพลังงานบวกได้มากกว่า เช่นแอปเปิล ส้ม หรือฝรั่ง ซึ่งสื่อถึงความสดชื่น ความเบิกบาน และความโปร่งโล่งในจิตใจ เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังผลไม้ทั้ง ห้า ชนิดที่ได้กล่าวถึงได้แก่ กล้วย แตงโม พริกแดง ลูกพีช และทุเรียน เราจะเห็นว่าทุกผลไม้มีพลังเฉพาะตัว และแม้จะดูไม่เกี่ยวข้องกันในแวบแรก แต่สิ่งที่เชื่อมโยงพวกมันเข้าด้วยกันคือ พลังงานที่ไม่เสถียร ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสงบของครอบครัวอย่างลึกซึ้ง พวกมันอาจสื่อถึงความไม่มั่นคงทางอารมณ์ ความแตกแยก ความโกรธ ความเหงา และความอัดอั้น ซึ่งเมื่อรวมกันแล้ว สามารถสร้างบรรยากาศของความตึงเครียดในบ้านได้โดยไม่รู้ตัว การถวายผลไม้จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรม หรือการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือสะท้อนจิตใจของผู้ถวาย เป็นการแสดงออกถึงสภาวะภายใน และเป็นการสื่อสารพลังงานไปยังจักรวาล ไม่ใช่แค่ผลไม้บนโต๊ะ หากแต่เป็นพลังของจิตที่แผ่ออกไปจากใจของเรา เพราะเหตุนี้การเลือกผลไม้สำหรับการไหว้จึงต้องอาศัยสติและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เราควรถามตัวเองก่อนวางผลไม้ลงบนโต๊ะบูชาว่า ผลไม้ชิ้นนี้จะส่งพลังแบบไหน มันเป็นตัวแทนของความปรารถนาดี ความสงบ ความเมตตา หรือไม่ หากคำตอบคือใช่ ผลไม้นั้นจึงสมควรแก่การถวาย การเปลี่ยนจากผลไม้ที่ไม่เหมาะสม มาเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก เช่น ส้มที่สื่อถึงความสุข ความโชคดี แอปเปิลที่สื่อถึงความรักและสุขภาพ หรือฝรั่งที่สื่อถึงความมั่นคงและความสมดุล คือวิธีหนึ่งที่เราสามารถเสริมสร้างพลังชีวิตในบ้านได้อย่างเป็นรูปธรรม และสิ่งที่สำคัญเหนือกว่าทั้งหมด คือ เจตนา และความตั้งใจในการไหว้ เพราะแม้เราจะไม่มีผลไม้ที่ดีที่สุดในทางรูปธรรม หากแต่มีจิตใจที่ใสบริสุทธิ์ ขณะที่ยกมือไหว้ และวางผลไม้นั้นลงบนโต๊ะ นั่นย่อมเป็นการถวายที่บริสุทธิ์ และทรงพลังที่สุดแล้ว ในท้ายที่สุด ขอให้เราทุกคนระลึกไว้เสมอว่า พุทธศาสนาไม่เคยสอนให้เราหวาดกลัวสิ่งใด ๆ แม้แต่เรื่องผลไม้ แต่สอนให้เรา ตื่นรู้ และเลือกด้วยปัญญา ผลไม้เหล่านี้ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรในตัวเอง หากแต่เป็นเราที่มอบความหมายและพลังให้กับมัน การไม่ถวายผลไม้บางชนิดจึงไม่ใช่การหลีกเลี่ยงด้วยความกลัว แต่คือการเลือกด้วยความรู้ ความเข้าใจ และความรักต่อครอบครัวของเราเอง หากคุณเคยถวายผลไม้เหล่านี้มาก่อน อย่าโทษตัวเอง จงใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ และเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สามารถนำพาพลังใหม่มาสู่บ้านของคุณ และหากบทความนี้มีคุณค่าในใจคุณ ไม่ว่าจะเพียงเล็กน้อยหรือมากมาย ขอเชิญคุณแบ่งปันต่อให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้พลังแห่งความรู้ ความสงบ และความรัก ได้ขยายออกไปสู่โลกกว้างกว่าที่เราคิดไว้ เพราะการเลือกผลไม้สักผล อาจเป็นการเลือกชีวิตที่สมดุล สุขสงบ และเปี่ยมด้วยปัญญา